ตามเปิดมาฮะ โคเดสวอมไปกดเชลเรียมผมแล้วก็รีบัมทีครับแบ็คโฮเลยแล้วกันไม่สนใจครับฆ่าได้เป็นฆ่าผมทางด้านของฝั่งไทกาเรียบร้อยฮะ ปาเทโลไลใส่เข้าไปแล้วเมทีโอบดย้ำต่อฟีดกินจับล็อกไว้ฮะ เต็มเต็มก็ผมเรียบร้อยฮะทางด้านของฝั่งบีเซเก็ออกจากการ ใส่เลนเปิดไปใส่ย้ำต่อฮะ ไม่รอดครับผม ไทกาครับดาวิโล ไอ้แม่ไปผมแล้วก็สไตล์โคสแนปเปิดย้ำต่อยครับอินเซเนียหนีบอลหรือเปล่าครับผมแล้วแบ็คโคจับร่วมมาครับผมเปรี้ยวซ่าไปเลยครับเซนอินวอเกอร์ฮะ ยิงครับผมบ็อกซี่อินวอเกอร์ถอยทันหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับผมโดนซันไปครับผมแต่ใส่ก็ไม่รอดครับ ทางด้านเอทีผมเคลียร์ครับเดอะสวอมไปก่อนครับชูกุชิครับทางด้านบ็อกซี่สตันไปก็เป็นไฟบลาครับเคาะคีดิคอฮะ ในแมนหลับไว้ก่อนครับมีชาถอยครับ โดนชูกุชิมาแล้วเปิดสวอม ด้านฝั่งมีชาผมจะรอดหรือเปล่าไม่รอดผมแล้วคุกกี้ยัดลูกต่อครับผมไม่รอดอีกหนึ่งครับทางด้านไทกาครับ ผมก็ตีโรชาต่อครับทีมลิควิดครับ ซีซีมาแบบแน่ๆนะผมซันสไตล์ไปโดน ทอร์นาโดเปิดย้ำต่อครับแล้วก็ไอซ์วอลถอยกันไปครับโกชิปครับอัดเข้ามาอีกทีผมลงที่อินวอเกอร์ครับอินวอเกอร์ ถอยครับผมมีดีเทคชั่นหรือเปล่าไม่มีดีเทคชั่นครับ BCM ถอยยาวๆไปโซลูน่าเปิด BKB ไปแล้วก็ถอยเหมือนกันฮะด้านฝั่ง AT ผมค้ำแนวหน้ายังมาต่อฮะ กดเดินดักลิฟขู่ๆไว้ก่อนครับแล้วก็แคนเซิลดักลิฟไปฮะ แนบไปผมแล้วก็ดิฟฟิงบลาสย้ำต่อผมนะดีเซเนียครับละลายไปเรียบร้อยฮะฝั่งนี้ว่าไงครับผมเบสแลบไล่จี้เข้าไปที่โลกของฝั่งไซครับไซเจ้าหล่อซันสไตล์ปิดไปได้ผม BCM ฮะและนี่ครับผมเรดคิงผมตายเกิดครับขึ้นมาใหม่อาที่ BCM มันก็ง้างมาครับคิริคอครับลงเต็มหัวไปครับครั้งแรกของฝั่ง BCM เรียบร้อยก็อินวอเกอร์ ลงต่อครับพีทอัพมาเลยจังหวะนี้ครับผมลูน่าคุยยังยับไปได้มาทำแมนจะรอดเปล่ามาทำแมนครับปิดเปิดอัพเลตปิดเปิดอัพเลตสู้ปิดเปิดเลยสู้แล้วสับคิดข้อเอาเรื่องผมแต่ก็ไม่ไหวครับโดนนั่นยูโรกิครับผมจัดการไปนี่ฮะเคลียร์สวอปไปก่อนครับแล้วนี่ปล่อยดัสผมรอบที่ทางไปครับมีชาฮะ ฝั่งนี้วับลงใหม่ครับ ระเบิดระเบิดไป เอามาดูกันต่อครับผมสโมกมาเดินเกมครับ OG ฮะ อุ้ยมิกกี้โดนบีไปแล้ว BKB เปิดมาจะแบ็คโคฮะ ไซเลนอัดเข้าย้ำต่อที่นั่นอันเดอร์ลอดครับผมไนท์แมร์หลับใส่อันเดอร์ลอดไปฮะอันเดอร์ลอดเจ็บหนักมากครับตอนนี้แล้วนะครับยังไงดีครับอีเคยเปิดมาครับทางด้านอีเซเนียตายผม ไหลไปหามาทำแมนหรอมาทำแมนครับผมยังไงต่อครับเปิดมาครับถึงด้านโดของฝั่งแบ็คโคนฟรีกีผมสะดุดด้านของฝั่งแบ็คโคไว้ฮะ แต่ว่าเหลี่ยมผมการเปิด BKB ไม่มีครับผม BKB คูดาวครับยูรกิผมยังไงต่อเดินยิงไปเรื่อยผมมาทำแมนถอยหรือเปล่าครับตายเกิดไปครับหรือเปล่าโอ้โหไม่มีตายเกิดครับมาทำแมนแล้วเปิดมาดาร์กลิพากลับได้ไหม ATF ผมพากลับไปได้หมดจังหวะนี้ก็เซฟดาว และนี่ครับผมจะทำการกด Shadow Realm ครับกลับไม่ไหวผมโดนทอร์สสุดไว้ครับทางด้านของไทกาตายครับเรียบร้อย ใช้เวลาในการตีโรชานนานพอควรนะผมเพราะ damage ยังไม่เข้าที่แล้วโปรดิสวอปลงมาต่อ stun ไปครับเรดไฟแบ็คเคาะ critical มาย้ำอีกทีฮะด้านตัวของฝั่งครับเบนตายไปเรียบร้อยผมนี้ก็เคิร์สครับไปแล้วไว้ครับผมตามด้วยด้านตัวของพีทเบลครับเอทอจึงจับล็อกต่ออีกครั้งครับเปิดถึงด้านตัวของฝั่งอีคลิปผมด้านนี้ก็เปิด BKB เดินไล่ไถครับผมมิกกี้ดิฟฟิงแบลสผ่านลงไปครับ ECM ฝั่งกัน ATM ผมนะยืนค้ำยืนสู้ไปหยอดมาเมื่อกี้เสร็จลงไปต่อประทับแมนจัดการนะหรือเปล่าครับโดนหน้าตัวของ ATM จัดการครับและนี่ไซเลนเปิดไปใส่นั่น ATF ครับ ATF ใจได้ผมเดินขึง4ทีที่ผมเรียบร้อยไปฮะ ก็จะเทรสสู้ผมเจอกับตัวของฝั่งนี่ครับเรดคิงนั่นเองฮะ แล้วตายไป3ตัวครับผมทีมโอชีครับ แต่นี่ก็ยังถือนั่นเอจิโตอิมมอร์ทัลอยู่ครับยูโรกิฮะ เปิดมานี่ครับแบ็คโฮใส่ชุดใหญ่บอกที่อินวอเกอร์บอกแล้วทอร์เลนโกชิมาอินวอเกอร์เปิด BKB ในเฮือกสุดท้ายบอกจะหนีก็หนีไม่พ้นครับบอกโดนใส่จัดการไปฮะแล้วนี่ก็บอกไทกาโดนคุกกี้บอกยันลงย้ำต่อมิกกี้ครับผมโดนซับเรื่องของไทกาไปเรียบร้อยฮะ ชูกุชิออกมาครับผมโจบ็อกซี่ครับโดนเซนที่ดักครับแล้วก็เทเลไลท์ปาผ่านเข้าไปฮะคาตากิซึมเปิดมาก็เบสแลมไถเยี่ยมต่อบ็อกซี่ตายครับ คอมโบกันนิ่งๆอย่างนี้นะฮะทางด้านของฝั่งทีมโอจีครับ รอยเลยฮะแล้วเฟนกรีดึงจับล็อกไว้ใส่ครับผมพยายามตัดคิวออกครับผมอุ้ย แม่ครับดิสเบิลตั้งแต่ผมเบนไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ครับมีเนพอเปิดไปแล้วก็ไซเลนครับ เบนแลมไถเข้าไปครับผมยิงกดย้ำมาต่อครับผมเซนอินเซเนียฮะแล้วตอนนี้ครับไซโคน วางได้โดไอซ์วอลผมเหนือนะมาทำแมนไว้ครับยังไงดีครับสตอมคราฟเตอร์หลบหนึ่งสเต็ปว่าไทกะส่วนนั่นเบนครับผม เบนครับจะรอดป่าเบนไม่น่าจะเจอริวเชเดอร์จ่อไปครับยูรกิครับยืนคามิไนพอผมแต่โคเควียงย้ำต่อเซนมิกกี้ฮะบีมลงไปครับผมมิกกี้ยังเปิดเบนเมลแล้วถอยครับผมด้านนี้ก็มาสับเซลูน่าครับคาตากิซึบอกค้ำกันไว้แล้วบ็อกซี่ผมได้แบ็กกันไปครับในดอกนี้ฮะ เบนซื้อเกิดครับมีชาส่วนในโดฝั่งไทกายังไม่ได้ซื้อเกิดครับ ด้านโดของฝั่ง อินโวเกอร์ผมผสมอิออนดิสไปฮะจากที่ค้างมันนาน ไม่มีวิชั่นในการบอกโดนนั่นคุกกี้ไปครับจังหวะนี้ไม่ได้เผาวางลงย้ำต่อ EMP บอกค้ำลงอีกรอบเหมือนกันบอกทางด้านไทกาบอกเคลียร์สวอลออกไปทำแบบย้อนมาก่อนฮะ ยิงมาเมื่อกี้เสผมลงใส่ครับรัวๆย้ำในแผลเดิมไทกาสตอมคราฟเตอร์หลบแล้วหลบอีกหลบก็ไม่ไหวฮะ บิงทันครับผม จังหวะยึกยักกันอยู่ครับผมแล้วยูนิตเด้งมาผมไปล่อซื้อสกิลหรือเปล่า BKB เปิดครับผมถึงด้านของบีเซเดผมวางนั่นไอซ์วอลไว้ครับโกชิปเรือสามลำกันไปด้านนี้ผมโลของวีเวอร์จี้ยาผมนะครับแล้วไงต่อแมวฟริกครับผมอัดไว้มิกกี้ซับสเปนผมมีชาตายผมมีชาไม่มีบายแบ็คครับ เฮกเปิดครับผมจังหวะดิลิงเคนก่อนแล้วเฮกครับอุ้ยเมทิโอปิดอีกทางครับผมเฮกเปิดสวนมาก็กังก้า เฮกมาเดอะสปอตกันไว้ครับผมแล้วก็ทอร์เรนเปิดผ่านกันไปก็ BCA ครับเอียนดิดเด้งครับผมกล้าเล่นกล้าได้ก็เสีย BKB วิ่งกันยาวๆเปิดดักลิงบอกคอยรับอยู่ฮะ ดึงสุดจริงๆครับทางด้าน ATF ครับฝั่งนี้ว้าวขวาเลยครับ หรือว่าอันเดอร์ลอดจ่าย BKB ไปแล้วอุ้ย และ BCM ผมโดนล่าแล้วครับทอร์นาโดปาดไปครับมือเร็วครับผมเห็นได้สแนปไฟยังไงจะสู้หรือเปล่าโอ้ครับเจอเขาว้าบินลงแล้วเอาโพแล้วผมใส่ดักจะเต็มแล้วอินวอเกอร์ตายครับประมาทฮะ รีเฟซรอนะครับผมทางด้านโนของฝั่งอินิกมาครับ ละลายทิ้งไปยูโรกิครับ ลูกๆของทางฝั่งอินิกมาฮะ พยายาม push เลยมาครับผม OG ครับไม่ให้ภาพเดิมครับผมที่เป็นแบบเบรดคิงโผล่มาเจาะบ้านแล้วดีลอมาลิกเปิดไปจังหวะนี้ในแม่เราแล้วก็ใส่ด้านเรดคิงครับผมแล้วก็ตากิซึเปิดมาต่อครับใส่เรดคิงครับเรดคิงโดนไปแล้วหนึ่งหรือเปล่าอู้ทำแลบได้ดันครับผมจังหวะนี้แล้วแบ็คโคจับรวบไปผมโดยไทยการแล้วก็เอทีเอ็กผมยูรากิครับเป็นยังไงต่อฟอร์สเวิร์ครับลื่นถลายออกไปจังหวะนี้ครับผมไม่รู้อะไรเจออะไรผมแบ็คโครวบเล่นการบอลใส่เล่นเบรครับใส่ครับผมจ่ายก็เล่นเฮครับตอนนี้สับถึงด้านตัวของฝั่งเบนเบนตายซื้อเกิดได้ครับผมด้านตัวของฝั่งลิควิดครับยังไม่ต้องซื้อเกิดแล้วผมและยังไม่เสียผมแต่จะรอดหรือเปล่ายูรากิครับเคลี้ยงยิบยับไปครับผมละลายไปหนึ่งครับทางด้านอื่นอีกมากครับอีกนึงมาขึ้นมาสู้ย้ำต่อได้หรือเปล่าบีมาลงไปใส่ด้านหัวบ็อกซี่บ็อกซี่ถอยไปแล้วส่วนด้านยูรากิครับจากการอิเซเนียไปต่ออีกรอบบอลซื้อเกิดมาก็อิเซเนียและนี่ครับคลิปล่างดันมาสูงเลยครับผมด้านนี้ยังไงครับผมจะเคลียร์ไงเอ่ย ฝั่งเรดคิงก็ตายหมดแล้วถอยครับ regroup กลับไปก่อนฮะ เนื่องจากว่าต้องลิงเหลียงครับผมทางด้านของฝั่งเรคาเนชั่นเอาให้ reload มาคว้าอีก20วิครับเดี๋ยวเข้าโรชาแล้วครับผมในขณะเดียวกัน OG ไม่พร้อมครับที่จะ fight โรชาหรือเปล่าครับ แล้วก็เช็คยากด้วยครับผม ward high ground ตรงซีเกชอปอย่างนี้ครับค้ำได้ดีครับลิควิดครับ Refresher ผมออกมาแล้วด้วยครับทางฝั่งตัวของมาทำมาแมนฮะ ของเขิงนี่เละเทะเลยผมไม่รู้ใครจะใส่อะไรก็ตอนนี้ก็หยิบกันไปอีนิกมาบอกทีเอจีเลยผมเขากันไดแบ็กนั่นเองฮะ ฝั่งลูน่าผม ค่อยๆโถมค่อยๆไคติ้งกันไปครับ ลูน่าก็มี Refresher ผมเอาไว้ระเบิดครับเทิร์นอีคลิปต่อเนื่องครับเนโคนี่ก็ผมเข้ามาจอดตรงกลางบอก tower หายไปครึ่งหลอดฮะเอียครับ ดิดลิงเคนไปดอกนี้สับใส่ลูน่ารัวๆครับผมแล้วก็ทอเลนเปิด2ครับผมยังไงต่อสไลด์ออกไปก็ฟอร์ดบูนแล้วแบ็คโคจับรวบมาใส่เดอร์หลอดครับอันเดอร์ลอดครับผมยังไงดีครับอีออนดินเด้งกันไปยาวๆอีคลิปเปิดมาใส่ต่อเต็มเหนียวครับผม Refresher อีคลิปไปต่ออีกรอบผมแต่ไม่ไหวครับใน play นี้แล้วก็ต้องซื้อเกิดครับผมทางด้านฝั่งลูน่าผมอันเดอร์ลอดกับด้านโดของเบนไม่มี buyback ครับเอาแล้วผมถล่มแล้วแตกพ่ายกันเลยหรือเปล่าครับฝั่งนี้ครับแยกล่างผมดัน push กันต่อไปครับ เจ้าเมกาครีมว่ายังไงดีครับผมไซนี่เกือบตายผมแล้วไซผมโดนเคลี้ยงไปเสียที่ตรงวิวท่อครับฟอร์ดบูทถอยกับยูรกิยูรกิโดนครับผม stun ไปแล้วเฮกครับผมสวนมายังไงต่อยูรกิครับผมจะถอยเข้าบ้านได้เปล่าสับคิติคอลแล้วก็สไลด์ครับผมเข้าบ้านกันไปต่อด้านนี้แบล็คโคจะรวบตึงเข้ามาใส่ครับผมดูดเครื่องตัวของฝั่งนี่ครับผม ตัวของดาร์ควีโร่ครับเรียบร้อยไปครับตอนนี้กดเครื่องบ้านก่อนบีมลงไปใส่หน้าโดของฝั่งนี้ครับมาทำแมนบีมลงย้ำต่อยรอบตายเกิดครับมาทำแมน มาทำแมนโดนบีมยัดหัวอีกทีครับผม BCM ครับกับหน้าโดของฝั่งยูกิจะ defend อย่างไรไทดเวฟไปครับผมตามด้วยโกชิงว่าเหลือ3แล้วก็พยายามสวนออกไปครับฟอร์ดปูนมาบีมย้ำต่อยหนึ่งทีครับผมจะได้หรือเปล่าดิฟฟิงแบงครับผมหักรอบทิศไปครับ BCM และตอนนี้ GG คอไปเรียบร้อยครับ defend ไม่ไหวครับผมเพราะว่าด้านทีมลิควิดยังอยู่ครบครับ